เลิกทำห้าอย่างนี้ ชีวิตเราจะมีความสุขแล้วก็ดีขึ้นแน่นอน อย่างแรกเลยคือเลิกบ่น เพราะการบ่นมันไม่ได้ช่วยให้อะไรมันดีขึ้นเลย แล้วการที่เราบ่นไปซะทุกเรื่องเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะทำให้ปากของเราเนี่ยพูดในสิ่งที่ไม่ดีออกมา แล้วมันอาจจะมีผลย้อนกลับเข้ามาหาตัวเราได้ สอง เลิกเสพข่าวดราม่า ทุกวันนี้เรื่องดราม่ามันเยอะนิดหน่อยก็เอามาดราม่ากัน รับรู้ได้แต่อย่าไปจมลึกกับมัน เพราะไอ้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราควบคุมไม่ได้ เอาเวลามาใส่ใจเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองจะดีกว่า สาม เลิกผัดวันประกันพรุ่ง เปลี่ยนจากคำว่าเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวค่อยทำ เป็นคำว่าเดี๋ยวนี้ แล้วก็ลงมือทำไปเลยครับ เพราะการที่เรามัวแต่รอมีอารมณ์บอกว่าเดี๋ยวค่อยทำ มันจะสร้างนิสัยขี้เกียจให้เราได้ แล้วยิ่งถ้ามันเป็นเรื่องสำคัญสำคัญ ใครเขาจะรอเราล่ะครับ แล้วมันก็พาเราไปถึงสิ่งที่ไม่ควรทำในข้อที่สี่นั่นก็คือเลิกขี้เกียจ อ่านะ การที่เราหันมาลงมือทำอย่างน้อยเราก็ได้เริ่มต้น คิดซะว่าเราทำไปเรื่อยๆให้เสร็จ ดีกว่ามานั่งรีบทำอะไรให้มันเสร็จเสร็จไปโดยใช้เวลาไม่นาน ไอ้แบบนั้นน่ะงานมันจะไม่มีคุณภาพนะครับ และข้อห้าครับ นั่นก็คือเลิกหาข้ออ้าง คนที่หาข้ออ้างให้กับตัวเอง คือคนที่ไม่อยากจะทำเรื่องนั้น เช่น เรานะอยากหุ่นดี แต่ไม่อยากออกกำลังกายเลย เราก็จะบอกว่าไม่มีเวลา ไม่มีชุด ไม่มีรองเท้า ไม่มีเพื่อนไปออกกำลังกายด้วย โอ้ยแล้วหุ่นมันจะดีเมื่อไหร่ล่ะครับ เพราะถ้าคนมันจะคิดออกกำลังกายจริงๆนะ ข้างนอกฝนตกก็เปิดคลิปออกกำลังกายแล้วก็เต้นตามไปได้ไง เพราะฉะนั้นแยกให้ออกนะ ว่าที่เราพูดไปมันเป็นเหตุผลหรือมันเป็นข้ออ้าง ถ้ามันเป็นข้ออ้างเลิกซะ ถ้าอยากมีความสุขมีชีวิตที่ดีขึ้น เลิกห้านิสัยนี้ซะนะครับ ค่อยๆเลิกไปทีละนิสัยก็ได้ แล้วเชื่อเถอะ ถ้าเราเลิกได้ครบห้าข้อนี้นะ ชีวิตเราดีขึ้น และความสุขจะตามมาแน่นอน